เอ่อสาธารณูปโภคเนี่ยลูกค้าเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสเลยว่าเออมีอะไรบ้างแล้วก็ยกสาธารณประโยชน์ไหมหรือถ้าไม่ยกเนี่ยมีค่าส่วนกลางไหม
ถนนเนี่ยเรายกเป็นถนนสาธารณประโยชน์อยู่แล้วลูกถนนเนี่ยแปดเมตรเนี่ยเรายกให้กับหลวงไปเลยนะครับ แต่เรายกไปเนี่ยทุกๆโครงการผมจะพัฒนาก่อนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ พัฒนาเป็นคอนกรีตให้นะครับจะโครงเจ็ดเนี่ยถึงแม้จะบดอัดอันนี้ผมพูดกระซิบกระซิบกันแล้วกันลึกๆผมอยากจะลาดยางนะครับแล้วผมมีผู้รับเหมาติดตัวอยู่แล้วเรื่องการลาดยางแล้วก็ถ้าผมขายได้หมดได้เร็วแล้วเขาคอสไม่ได้บานปลายอะไรเนี่ยผมน่าจะทำเป็นลาดยางแต่ไม่ได้ใส่ในสัญญานี้เน้นย้ำอีกรอบนะครับแต่ถ้าผมพูดอย่างเงี้ยส่วนมากผมมักจะทำให้ลูกค้านะฮะ ถนนพวกนี้ยกสาธารณประโยชน์ให้อยู่แล้วลูกไม่มีค่าส่วนกลางนะครับที่ดินเราแบ่งแปลงขายเนี่ยไม่ใช่โครงการบ้านจัดสรรไม่ได้มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องค่าส่วนกลางนะคะ
หลายคนลูกค้าของของเราเนี่ยนะครับหนีหนีบ้านจัดสรรมาเพราะว่าเบื่อเรื่องของค่าส่วนกลางเบื่อเบื่อเรื่องของการจอดรถ
อืม
แล้วพื้นที่บ้านเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นทาวน์โฮมขนาดยี่สิบตารางวาลูกจอดรถเนี่ย นึกภาพยี่สิบตารางวาหน้ากว้างประมาณห้าเมตรเนี่ย
อืม
บ้านมันติดติดกันก็โอกาสมีการกระทบ
มัน มันเหมือนจะแออัด
กระทั่งกันบ้าง แออัด
เออใช่
ถือแม้ถนนในโครงการมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีความแออัดเพราะบ้านนี่มันติดติดกันเกินไป นะครับแต่อย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นว่าอย่างเงี้ยด้านหลังเนี่ยมีบ้านหลังใหญ่เลยไหมครับตอนนี้หนึ่งไร่กว่าที่ซื้อเราไปนะครับก็สร้างบ้านหลังใหญ่บึ้มๆเลย